เมื่อวานอาตมาภาพได้แนะนำให้เรารู้จักพระพุทธรูปปางลีลา วันนี้ขอนำเสนออีกปางหนึ่งซึ่งน่าสนใจมาก เพราะว่าพระปรางนี้นั้นมีคติธรรมคำสอนที่สอดคล้องกับสถานการณ์ในสังคมไทยอยู่พอดี หากใครเคยไปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระพุทธปฏิมาที่รายล้อมพระแก้วมรกตอยู่นั้นล้วนแล้วแต่เป็นพระปางห้ามญาติด้วยกันทั้งสิ้น พระพุทธลักษณะของพระปางนี้ก็คือทรงยกพระหัตถ์ขึ้นเสมอพระอุระเป็นทีปรามพระญาติไม่ให้ทะเลาะกัน อาตมาภาพขอเรียกชื่อพระปางนี้ในอีกชื่อหนึ่งว่าพระปางปรองดอง หรือพระปางสมานฉันท์นั่นเอง ที่มาของพระปางนี้ก็เกิดขึ้นจากการที่ครั้งหนึ่ง พระญาติวงศ์ของพระพุทธองค์นั้นญาตราทัพมาเพื่อจะทำสงครามแย่งน้ำจึงเสด็จไปทรงห้ามทัพ โดยทรงตรัสถามว่าฆ่าคนเพื่อแย่งน้ำจะคุ้มกันหรือไม่ พระญาติก็จึงตอบว่าไม่คุ้ม พอตอบว่าไม่คุ้ม สงครามก็จึงยุติ คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ โลกร่มเย็นด้วยสันติวิธี โลกกาลีเพราะการใช้ความรุนแรง